สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kitty Guitar Channel ก็สามารถกดปุ่มติดตามได้ตรงนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็จะติดตามได้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม 1,100 กว่าคนนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็พบกันอีกในช่อง Kitty Guitar Channel เย้ ก็วันนี้นะคะเราก็กลับกันมาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกคนแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปใน YouTube เนาะก็เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยติดเรียนนะคะ แล้วก็มีสอบด้วยก็การบ้านเยอะด้วยนะคะ ก็ต้องเข้าใจกันด้วยเนาะก็วันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะงงนะคะ ว่าทำไมอยู่ๆเนี่ยกีตาร์ถึงมาโผล่ในช่องอวตารตัวเองนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนทุกคนทำทรงผมซ้อนกันใน Roblox ค่ะที่เป็นที่นิยมแล้วก็ฮิตมากๆในตอนนี้นะคะ สำหรับใครที่ใช้ Android เอาไว้ EP หน้านะคะ วันนี้เราจะสอนใช้เป็น iPhone หรือ iOS นั่นเองค่ะ ก็ถ้าเราจะมาสอนใส่ทรงผมซ้อนกันนะคะ ก็สำหรับใครที่รู้แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะสมมุติให้ดูนะคะว่าทรงผมซ้อนกันมันเป็นยังไง มันก็จะสมมุติว่าเราอยากใส่ทรงผมนี้คู่กับนี้นะ สมมุตินะคะ เราก็ไม่สามารถใส่รัวๆได้นะคะ นี่เราไม่สามารถใส่รัวๆได้นะคะ ทุกรุ่นเลยค่ะ โทรศัพท์หรือว่า iPad หรือว่า ประมาณนี้นะคะ ส่วนคอมน่าจะทำได้นะคะทุกคน จากนั้นนะคะให้ทุกคนเนี่ยใส่ทรงผมที่เราต้องการจะซ้อนนะคะ ใส่ทรงผมอย่างน้อยหนึ่งทรงผมนะคะ ให้ทุกคนใส่ทรงผมที่อยากจะซ้อนนะคะ สมมุติว่าเราจะใส่เป็นทรงผมยาวอันนี้เนาะ จากนั้นให้ทุกคนนะคะออกจากหน้านี้ไปเลยออกจากแอป Roblox ไปได้เลยนะคะ จากนั้นให้ทุกคนหาแอปที่ชื่อว่า Safari นะคะทุกคน ก็จะเป็นรูปเข็มทิศตามที่เราชี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้ทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะคะ ก็ถ้ามันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนกดไปตรงข้างบนนี้เลยนะคะ ของบางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ของบางคนอาจจะไม่เหมือนกันกับเรานะคะ มันก็จะขึ้นตามที่มันขึ้นให้นะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะ ก็แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็กดเข้าไปเลย จากนั้นให้ทุกคนกด ลบไปได้เลยนะคะ กดลบไปได้เลย จากนั้นให้ทุกคนป้อนชื่อเว็บไซต์นะคะให้ทุกคนป้อนคำว่า Roblox นะคะ ก็เขียนคำว่า Roblox ไปได้เลย มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะให้ทุกคนกดคำว่า www.roblox.com ตรงข้างบนได้เลยนะคะ ถ้ามันขึ้นว่าให้ล็อกอินด้วยอะไรนะคะ ก็ให้ทุกคนกดคำว่าล็อกอินด้วยเบราว์เซอร์นะคะ ที่เป็นตัวเล็กๆข้างล่างนะคะ แต่ของเรามันไม่ใช่นะคะ ของเราทำไปแล้วนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ จากนั้นพอเข้ามาหน้านี้นะคะ ทุกคนก็กดคำว่าล็อกอินได้เลย ไม่ต้องไปสมัครใหม่นะคะ กดล็อกอินได้เลย มันก็จะขึ้นชื่อให้เราล็อกอินได้เลยนะคะ เราก็ใส่ username แล้วก็รหัสผ่านไปได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตใส่ก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็จากนั้นให้ทุกคนกดคำว่าล็อกอินได้เลยค่ะ ก็กดล็อกอินไปได้เลยนะ มันก็จะขึ้นชื่อเป็นโปรไฟล์เราใน Roblox เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยกดไปตรงขีด3ขีดได้เลยนะคะ ทุกคน ตรงขีด3ขีดนะ จากนั้นให้ทุกคนกดคำว่า อวตารนะคะ อวตารนั่นเอง ตรงที่เป็นรูปคนนะคะ ไม่ใช่โปรไฟล์นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจกันนะ ให้ทุกคนกดไปที่กอไก่2ตัวด้านบนเลยค่ะ จากนั้นให้ทุกคนกดคำว่าขอเป็นเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปนะคะ ตรงที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะทุกคน มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นหน้าอวตารเราได้เลยนะคะ แล้วจากนั้นให้ทุกคนกดคำว่า body ได้เลยค่ะ จากนั้นให้ทุกคนกดคำว่า hair ค่ะ ที่แปลว่าผมนะ จากนั้นมันก็จะขึ้นเป็นทรงผมของเราใน Roblox นะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ย มันยังไม่สามารถที่จะใส่ซ้อนได้นะคะ ก็เราใส่ทรงผมไว้1ทรงก่อนแล้วใช่ไหม จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยกดก็คือกดค้างไปตรงทรงผมที่เราอยากจะใส่ซ้อนนะคะ ก็เป็นทรงผมนี้ที่เราอยากจะใส่ซ้อนกับทรงผมที่เราใส่อยู่นะคะ ทุกคน จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยกดไปตรงทรงผมที่เราอยากจะใส่ซ้อนด้วย แล้วก็กดคำว่าคัดลอกได้เลยค่ะทุกคน เราก็จะคัดลอกไว้แล้วนะคะ จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ แล้วก็กดคำว่า Advanced นะคะ ก็กดเข้าไปเลย ถ้าผู้ผิดขออภัยนะคะ เพราะเราอ่านไม่ออกจริงๆ จากนั้นนะคะให้ทุกคนเนี่ยใส่ ID ทรงผมเราได้เลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็กดเซฟได้เลยค่ะ แล้วก็เซฟเลย แค่นี้นะคะทุกคนเราก็สามารถใส่ทรงผมซ้อนกันได้แล้วนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนใครยังไม่รู้นะคะ ก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปใน Roblox นะคะ ว่ามันใส่ให้เราซ้อนจริงไหม ก็กดเข้า Roblox เหมือนเดิมเลยค่ะ กดเข้าแอป Roblox เลย ทุกคนนี่ไงคะ ใส่ได้แล้ว เป็นทรงผมซ้อนกัน เอ้ย ซ้อนกัน2อันเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ซ้อนกัน2อันได้แล้ว ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าใครอยากให้สอนอะไรอีกก็เม้นบอกได้นะ อันนี้เราแค่มาสอนเฉยๆนะคะ ก็ไม่ต้องดราม่าอะไรกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย